TopMent Thailand สวัสดีค่ะ แอดเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินประโยคที่ว่า ถ้ามีเงิน 1,000 บาท จะเอาไปทำอะไรบ้าง ถ้ามีเงิน 10,000 100,000 หรือ 1 ล้านบาท จะเอาไปทำอะไรกันบ้าง และสำหรับคำถามแบบนี้ ชาวต่างชาติเขาก็มีการถามเหมือนกันนะคะ ซึ่งแอดได้ไปเจอคำถามแนวนี้ มาจากกลุ่มของชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาเพื่อพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของเมืองไทยโดยเฉพาะ และก็ได้มีคนมาโพสต์ถามคำถามเอาไว้ว่า ถ้าคุณมีเงิน 10,000 ดอลลาร์ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ตกประมาณ 320,000 บาท คุณวางแผนที่จะใช้เงินก้อนนี้ในเมืองไทยอย่างไรบ้าง และแน่นอนว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อคำถามนี้กันอย่างมากมาย ซึ่งมีทั้งแนวกวนๆ ตลกขบขัน ไปจนถึงแนวจริงจังกับชีวิต และเช่นเคยนะคะ แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากโพสต์ดังกล่าวมาเล่าสู่กันฟังแล้ว ส่วนความคิดเห็นหรือคำตอบของชาวต่างชาติจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ผมจะบินไปภูเก็ต อยู่ที่นั่นและสนุกกับตัวเองสัก 3-4 สัปดาห์ นั่งเรือออกไปดำน้ำ เลาะเที่ยวไปตามเกาะต่างๆ แน่นอนผมจะอยู่ที่นั่นจนเงินผมหมด ซึ่งผมมั่นใจว่าคนที่นั่นจะยินดีต้อนรับผมอย่างแน่นอน และสำหรับเม้นนี้ก็ได้มีคนอื่นเข้ามาเม้นต่อไว้ว่า คุณต้องถือสมาร์ทโฟนตัวท็อป และคุณจ่ายไปเลย จ่ายเป็น 10 เท่าของที่คนไทยจ่ายสำหรับทุกๆอย่าง และคุณก็ต้องให้เงินพวกเขาด้วย และพวกเขาจะรักคุณ และจากเม้นนี้ทำให้เจ้าของเม้นเข้ามาเม้นสวนกลับเอาไว้ว่า คุณอย่าได้คิดจะไปประเทศไทยด้วยทัศนคติแย่ๆแบบนี้เด็ดขาด คุณควรจะต้องอยู่บ้านและนอนพร่ำเพ้ออยู่กับตัวเองต่อไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ พูดตรงๆเลยนะ ผมจะไปที่ไหนสักแห่งเช่นภูเก็ต และจะเอาเงินสัก 5,000 ดอลลาร์ไปแลกเงินไทย เพื่อเอาไปแจกให้กับคนที่นั่น ประเทศชาติผ่านโรคระบาดนี้มามากพอแล้ว ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นบ้างแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมจะใช้เงินทั้งหมดที่พัทยา และสำหรับเม้นนี้ก็ได้มีคนอื่นเข้ามาเม้นต่อเอาไว้ว่า yes ผมเจอเพื่อนแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันจะไปช้อปปิ้งที่กรุงเทพ เสร็จแล้วฉันก็จะไปเที่ยวชิลๆที่พัทยา ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมจะไปทำศัลยกรรมแต่งเสียงที่กรุงเทพ ผมจะไปเสริมจมูก และอื่นๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมจะไปอาศัยอยู่ที่ไหนสักแห่งในชนบท แล้วก็เริ่มเปิดธุรกิจเล็กๆอยู่ที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันก็คิดแบบเดียวกันกับอีกหลายๆคน ถ้าฉันมีเงินประมาณ 10,000 ถึง 20,000 ดอลลาร์ ฉันจะเอาเงินครึ่งหนึ่งมาแลกเป็นเงินไทย แล้วก็เอาไปจ่ายให้กับคนที่เดือดร้อน คนไทยเดือดร้อนหนักมากจากโรคระบาดในครั้งนี้ มันเป็นการดีที่เราจะมอบเงินส่วนนี้ให้กับคนที่เขาต้องการมันมากที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมจะเริ่มต้นที่กรุงเทพ ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาอยู่ที่นั่นสัก 4 วัน จากนั้นผมก็จะเช่ามอเตอร์ไซค์และขี่มันไปเที่ยวในทุกจังหวัดทางภาคเหนือของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ 10,000 ดอลลาร์ ค่าตั๋วเครื่องบิน โรงแรม อาหาร เครื่องดื่ม และความบันเทิงบางส่วน ผมคาดว่าประมาณ 30 วันก็น่าจะหมด คุณอาจจะไปได้สัก 2-3 ที่ในประเทศไทย ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบที่พักแบบไหนด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมจะหยุดงานสัก 3 เดือน แล้วก็ออกไปเที่ยวให้ทั่วภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันจะไปเชียงใหม่ เพื่อไปเรียนทำอาหารไทย และก็แบ่งเงินบางส่วนบริจาคให้กับสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมจะไม่ใช้เงินทั้งหมดนี้ในประเทศไทย เงินพวกนี้ผมยังเอาไปทำอะไรดีๆ ได้อีกหลายอย่าง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมคาดว่าผมจะใช้เงินมากกว่าครึ่งหมดไปที่พัทยาซอย 6 ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมจะใช้เงินจำนวนนี้ให้หมดภายใน 28 วันบนเกาะพะงัน และผมจะไม่เสียใจเลยสักนิดที่ทำแบบนั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมจะไปเปิดร้านอาหารที่ไม่แสวงหาผลกำไรในกรุงเทพ คนจนจะได้ทานอาหารที่ดีได้ในราคาประหยัด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าผมมีเงิน 10,000 ดอลลาร์ ผมจะไม่ไปประเทศไทย ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ผมมีเงินแค่ 300 บาท ดังนั้นผมจึงทำได้แค่นั่งจิบกาแฟอยู่ที่บ้านเท่านั้น จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และข้อมูลทั้งหมดที่แอดได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของชาวต่างชาติเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น ซึ่งความคิดเห็นของพวกเขานั้น ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อเมืองไทย ไม่ใช่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติส่วนใหญ่ ดังนั้นก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะขัดต่อความรู้สึกของเราชาวไทยไปบ้าง หรืออาจจะพูดเกินจริงไปบ้างก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องจริงจะเป็นเหมือนกับที่เขาได้แสดงความคิดเห็นออกมาหรือไม่นั้น เราคนไทยคือคนที่ให้คำตอบได้ชัดเจนมากที่สุด และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ